อ้าว สวัสดีค่ะ ครูแพรวครูสาวิกาส่วนยศจากโรงเรียนวัดสวนดอก วันนี้แพรวจะพามารู้จักบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Anywhere with POY-SIAN ค่ะ
บอร์ดเกม Anywhere with POY-SIAN เป็นบอร์ดเกมส่งเสริมการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ในหัวข้อ Things in a House โดยเหมาะสมกับผู้เล่นที่มีอายุ แปด ปีขึ้นไป ใช้เวลาในการเล่น สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เหมาะสำหรับผู้เล่น สอง คนขึ้นไป จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสิ่งของในบ้านได้อย่างถูกต้อง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของในบ้านได้อย่างถูกต้อง นักเรียนมีทัศนคติเชิงบวกต่อการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ เรามาดูวิธีการเตรียมพร้อมนะคะ หรือว่าการ set up ก่อนการเริ่มเล่นเกม Anywhere with POY-SIAN นะคะ ก็ลำดับที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องวางการ์ดนะคะ ทั้ง ห้า ห้องที่มีพื้นหลังสีแตกต่างกันแบบนี้นะคะ จะเริ่มจากสีอะไรก่อนก็ได้ ห้องไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเปิดการ์ดสิ่งของนะคะ โดยใช้วิธีการสุ่มค่ะ ซึ่งจะต้องวางให้ตรงกันแบบนี้นะคะ ตรงสีตรงห้อง เรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะ หลังจากที่เรา set up เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการเล่นก็คือ เราจะต้องให้ผู้เล่นทุกคนนะคะ จดจำค่ะ จดจำสิ่งของนะคะ ที่อยู่ในแต่ละห้องที่เป็นการ์ดชุดแรก อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที สมมุติว่าเราใช้ประมาณ สิบ วินาทีปุ๊บเนี่ย พอผู้เล่นทุกคนเนี่ยจำได้แล้วเนี่ย เราก็จะคว่ำหน้า อ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือการ์ดที่เหลือนะคะ เราก็จะมาสับสับเสร็จแล้วก็ นำมาไว้เป็นกองกลาง เราก็จะเริ่มเล่นโดยการที่ จะมีผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ย เปิดการ์ดใบบนสุด พอเปิดการ์ดมาเนี่ยเราเจอสีเขียวเนี่ย เราจะต้องทาย การ์ดที่คว่ำอยู่ใบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการก็คือผู้เล่นคนใดเนี่ยจะที่ตอบต้องการจะตอบเนี่ยแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นคนแรกและตอบ เร็วที่สุดนะคะ และถูกต้องเนี่ยกดกระดิ่งคนแรกแล้วก็ทายว่า glass อ่าเปิดเฉลยขึ้นมา เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราก็จะเก็บ การ์ดใบนี้นะคะ ไว้ที่ผู้เล่นคนที่ตอบได้ถูกต้องนะคะ ก็คือนำไปไว้ใช้เป็นคะแนนสะสมนะคะ ในระดับต่อมาเนี่ย เราก็นำการ์ด แผ่นนี้นะคะ สีเขียว POY-SIAN นำมาคว่ำไว้ โอเคค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของในกรณีที่เราเจอการ์ดลูกระเบิดนะคะ แบบนี้ ตัวอย่างเช่นในกรณีแพรจะเลือก dining room นะคะแพรก็จะดึงออกมาแล้วก็เอากลับเข้าไปใส่ในกองสอดไว้ด้านล่างสุด แล้วก็เอาการ์ดระเบิดนะคะ มาแทน ใบนี้เราเจอการ์ดที่ เปิดมาแล้วเป็นห้องที่มีระเบิดนะคะ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องเงียบค่ะ จะต้องไม่มีใครกดกระดิ่ง ไม่มีใครทาย ไม่มีใครพูดคำตอบอะไรออกมาเลยนะคะ ทุกคนจะต้องเงียบค่ะนะคะ ไม่มีใครตอบเลยเนี่ย เราก็จะ หงายการ์ดระเบิดนะคะ แล้วก็ระเบิดเนี่ยทิ้งไป ผู้เล่นก็จะไม่มีผู้เล่นคนใดเนี่ยเสียคะแนนเลย แต่ถ้าในกรณีที่ มีคนตอบค่ะ และถ้ามีคนทายตีกระดิ่งซึ่งทาย table ขึ้นมานะคะ เราก็ เปิดขึ้นมาเป็น ลูกระเบิดนะคะ ก็จะ ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยจะต้องเสียการ์ดที่ได้สะสมไว้ในมือนะคะ อย่างเช่นกรณีเนี่ยถ้ามีใบเดียวนะคะ มีการ์ดแค่ใบเดียวเนี่ย ก็จะต้องเอาการ์ด หนึ่งใบที่เสียเนี่ย เอากลับคืนสองข้างใต้ตรงกลางนะคะ ก็เปรียบเสมือนการเสียคะแนนไปหนึ่งคะแนนนะคะ ถ้าทายผิด จากนั้นก็เอาลูกระเบิดออก ในกรณีของถ้าเปิดการ์ดขึ้นมาเจอ ห้อง living room นะคะ แล้วก็ผู้เล่นคนที่กดกระดิ่งเป็นคนแรกเนี่ยทาย clock ทายนาฬิกานะคะ แล้วก็เราพอเราเปิดเฉลย อ่าเป็นคำตอบที่ผิดนะคะ ซึ่งคำตอบไม่ได้เป็น clock เนี่ย เราก็จะใช้วิธีการนำ การ์ดใบนี้นะคะ กลับ และใบสอดใต้กองจุจั่วอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดแผ่นใหม่ขึ้นมา วิธีการเล่นก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าการ์ดกองกลางเนี่ยจะหมดนะคะ ก็คือกองกลางนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยที่ ในกรณีที่ท้ายเกมนี้เนี่ย อาจจะเหลืออยู่ประมาณสามห้องแบบนี้นะคะ ก็สามารถ เล่นสามใบสุดท้ายเนี่ยให้หมดก็ได้จะเริ่มทายจากลิฟต์อ่า dining dining room ก่อน แล้วก็ bedroom ก็ living living room นะคะ แล้วก็ หมดเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมานับคะแนนนะคะ ว่าผู้เล่นคนใดเนี่ยสามารถ สะสมการ์ดนะคะ ได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ในรอบนั้นทันทีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ Anywhere with POY-SIAN อย่าลืมพก POY-SIAN ไปทุกที่นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ